สวัสดีชาวลัคนาราศีมิถุนทุกคนนะครับที่เข้ามาดูการทำนายดวง ในเดือนเมษายน 2566 นะครับ เรามาดูกันว่าเดือนเมษายนนี้ชาวราศีมิถุนดวงคุณจะเป็นยังไงนะ โอ้โหเปิดตัวมาก็ได้เดอะซันเลย ดวงดีมากนะครับดวงปังตั้งแต่ต้นเดือนเลยนะครับ คนราศีมิถุนนี่คือมีเกณฑ์ถูกหวยนะในเดือน เมษายนนี้นะครับ โอ้โหดวงดีมากๆเลยโชคดีอ่ะ ได้เดอะซันเปิดหัวเลยใบแรก ถ้าเกิดว่าดวงคุณอับเฉาอยู่ตั้งแต่ต้นปีมาเนี่ยนะเดือนเมษายนนี่แหละคือเดือนของคุณแล้วล่ะนะครับเนี่ยมันเด่นทั้งเรื่องเนี่ยโชคลาภความรักด้วยเนี่ย ใครคนโสดจะเจอเนื้อคู่ นะครับคนมีคู่จะได้แต่งงานถ้าเกิดใครทะเลาะกันมาเนี่ยนะ ก็จะกลับมาคืนดีกันมาเคลียร์กันได้เนี่ย โอ้โห ดวงดีมากนะครับหน้าที่การงาน เอาละได้งานออกไปพบปะผู้คนเป็นงานอีเวนต์เฉพาะกิจนะครับถ้าเกิดใครทำเซลล์อยู่แล้วเนี่ยพวกขายเอาเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ย งานคุณจะเดินหน้า มีลูกค้ามีอะไรออกไปหาลูกค้า ได้มากขึ้นนะครับการงานดีโดดเด่นนะครับถ้าเกิดแบบมันซบเซามาแล้วอย่างที่บอกเดอะซันมาปุ๊บนี่คือ ดวงคุณดีเลยนะครับเดือนเมษายนนี่คือเป็นดวงดีมากๆอ่ะ มีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงโยกย้ายด้วยใครที่อยากจะย้ายที่อยู่ย้ายแล้วดีด้วยนะครับไม่ต้องกังวลนะ มีเกณฑ์ย้ายบ้านย้ายงานย้ายรถ เนี่ยแบบนี้ มันย้ายแล้วดีอ่ะ เนี่ย ถ้าเกิดใครอยู่ต่างถิ่นต่างแดนคิดถึงบ้านก็ยังไม่ได้กลับบ้านหรอกเพราะคุณจะได้ดีในต่างแดนไง จะเป็นแบบนี้แต่กลับบ้านก็คือกลับไปเยี่ยมบ้านแค่นั้นเองจะไม่ได้แบบว่ากลับไปอยู่ถาวรนะครับเพราะหน้าที่การงานคุณเนี่ยมันโดดเด่น ในเรื่องในการที่ไปอยู่ต่างแดน นะ ก็มีเกณฑ์ได้ไปถึงต่างประเทศนะไปทำงานที่ต่างประเทศ ก็อย่างที่บอกมีเสน่ห์ด้วยคนโสด ยังไงก็เจอเนื้อคู่แน่นอนแต่ว่า บางคนเจอแล้วไม่ชอบ ยังไม่ถูกใจ เนื้อหอมขึ้น ในเดือนเมษายนนี้นะราศีมิถุนนะ ดวงดีไงดวงดีตั้งแต่ต้นเดือนเลย พอมาปลายเดือนก็ยังดีคือมัน ดวงมันดีทุกอย่างอ่ะเนี่ยมันไม่มีอะไรเสียเลยนะครับ สุขภาพก็ไม่มีปัญหา นะ คนราศีมิถุนนี่ในเดือนเมษายนนะครับ นี่ก็เป็นการทำนายโดยรวมนะครับ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นรายบุคคลนะ พื้นดวงแต่ละคนแตกต่างกันนะครับ ทายว่าดีก็ใช่ว่าจะดีทุกคนนะครับทายว่าไม่ดีก็ใช่ว่าจะไม่ดีทุกคนนะอันนี้ไม่ต้องไปกังวลไม่ต้องไปใส่ใจนะครับอะไรที่มันดีๆเนี่ย ก็ให้ซึมซับเข้าไปนะครับอะไรที่มันไม่ดีก็ปล่อยผ่าน นะครับเอาไว้เป็นแนวคิดแนวทางเป็นข้อคิดสติเตือนใจตัวเองก็พอนะครับ